สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมพี่บังคนเดิมนะครับหายหน้าหายตาไปนานนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาส่งงานนะครับเป็นงานฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้เป็นเซรามิกไฮคู Black Knight นะครับลูกค้ามาทำการติดเป็น80 รอบคันแล้วก็บานหน้า 60 นะครับฟิล์มตัวนี้เมื่อนอกสว่างในนะครับกัน UV ได้ดีเยี่ยมแล้วก็การมองก็จะใสนะครับเรามองจากข้างนอกอย่างนี้มืดจริงนะครับแต่ว่าเวลาเรานั่งอยู่ข้างในรถนะครับจะใสนะครับเคลียร์นะครับจะมีเบอร์บอกนะครับว่า ติดกี่เปอร์เซ็นต์ไปนะครับนี่สำหรับคันนี้ก็จะติด รอบคันนะครับจะเป็น CM นะครับ05 แล้วก็บานหน้าก็จะเป็น CM 20นะครับตัวนี้เป็นฟิล์มเมื่อนอกสว่างในนะครับการกรองแสงผ่านก็ 99% นะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันก่อนแล้วเข้าไปดูข้างในรถนะครับไปดูรอบๆเลย สำหรับบานข้างนะครับ อันนี้คือ 80% นะครับมองอย่างนี้มืดจริงนะครับแต่ว่าเวลาเราไปนั่งอยู่ข้างในรถนะครับการมองก็จะเคลียร์แล้วก็ใสนะครับอันนี้ด้านข้างก็ 80 เช่นเดียวกันแล้วก็เบอร์บานหน้านะครับก็จะเป็น 60% นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูในรถกันว่าการมองตรงนี้จะใสเคลียร์ขนาดไหนนะครับ สำหรับนะครับบานหน้านะครับตัวนี้เป็น 60% นะครับดูนะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้แอปไม่ใช้กล้องสดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคือเรารีวิวให้ดูจริงๆนะครับว่าฟิล์มของเราเนื้อฟิล์มดีแล้วก็หนานะครับด้านหน้า 60% ด้านข้าง 80% นะครับ ดูนะครับด้านหน้าอันนี้ด้านข้างนะครับเวลาเราขับรถส่วนใหญ่คนเราก็จะมองกระจกทั้งสองข้างและซ้ายขวานะครับการมองก็จะเคลียร์ชัดใสนะครับนี่ใสจริงๆนะครับอันนี้ฟิล์มเราเพิ่งติดเสร็จไปเมื่อกี้นะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ 80% นะครับนุ่น ครับเวลาเราขับรถเราก็จะมองกระจกหลังว่าฟิล์มเราใสเคลียร์นะครับเห็นชัดไหมเอ่ยนี่มองกระจกหลังแล้วก็ทะลุออกไปข้างนอกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เราก็จะมีโลโก้ให้นะครับนี่โลโก้นะครับบานหน้า เป็นไฮคูนะครับเซรามิก Black Knight นะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างก็ได้ครับเห็นอยู่ นี่ฝั่งคนขับนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนท่านใดนะครับที่ว่าสนใจเกี่ยวกับโปรฟิล์มนะครับวันนี้เรามีโปรเด็ดๆอีกมากมายถ้ารับจองคิวในเพจหรือว่า Facebook นะครับมีส่วนลดอีกนะครับ อย่าลืมนะครับทักเข้ามานะครับ Facebook นิรันดร์ คาร์โปรเจคนะครับทั้ง3สาขานะครับ2สาขาประตูน้ำและ1สาขาหน้าเมืองนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ0946393296นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ